มื้อนี้พามาดักถ่ายหนูครับ อุปกรณ์ที่ใช้สิเป็นกับเหล็กโมดิฟาย เป็นเหยื่อกะปู แล้วก็ฉีดด้วยน้ำหอมครับผม ตำแหน่งที่ดักเป็นข้างขุยครับ ข้างขุยในนาข้าว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เจ้าของขุยมาแล้วครับผม เห็นแวบๆ แล้วครับนะ เห็นหน่อยนึงละ ปรากฏตัวหน่อยนึง ดมเบิ่งครับผม เป็นจั่งใด สิเข้าเลยบ่ ทรงเป็นตาบ่ระแวงปานใดพี่น้อง หนูกะทรงตัวใหญ่อยู่ครับผม เห็นหน่อยนึงเดียวมันกะทรงตัวใหญ่อยู่ครับ เฮ้ย ดมใกล้เลยพี่น้อง ยังบ่เอาครับ ยังบ่เอา ยังบ่เอาครับ เหมือนสิลองมาเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลังจริงๆ พี่น้องนะครับ มาแล้วครับ มาเข้าข้างหลังครับผม เอาบ่ ลุ้นกันครับ ข้างหลังบ่เอาครับผม ข้างหลังบ่เอา ไปไสอีก ไปตรงใดอีก ออกจากข้างหลังครับ เอ้ย มาข้างหน้าพี่น้อง ออกจากข้างหลังมาข้างหน้าครับผม มาข้างหน้าคือเก่า พี่หนูตัวใหญ่อยู่ครับผม หนูตัวใหญ่ครับ ดมครับ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา เอาบ่เอา ยังบ่เอาพี่น้อง ลุ้นกันครับผม ลุ้นกันครับ นี่ดมใกล้แล้วครับผม กัดขา กัดขา เป็นได ลั่นบ่ลั่น กัดขาครับ ลั่นบ่ อุ้ย บ่ลั่นครับ ยังบ่ลั่นครับผม ยำขากะปูเฉยเลยครับผม นี่ ตัวอ้วนอยู่ครับผม แต่ว่าเพิ่นนั่งเมื่อกี้ตัวอ้วนนี่ นี่ครับ นี่ครับ ตัวอ้วนอยู่ครับ อ้วน อ้วน อ้วนเลยครับ น่าสิคันพี่น้อง <laughs> หิวก็หิวครับ คันพร้อม น่าสิคันครับ นั่งเกา นั่งเลียขน ถ่าครับผม ถ่ารับชมนำกัน อันนี้บ่ได้ก่อเลยนะครับพี่น้อง เบิ่งก่อนครับ เบิ่งก่อน เป็นได เอาบ่เอา กัด กัดแล้ว กัดแล้ว ลั่น ยังบ่ลั่นพี่น้อง ยังบ่ลั่น อันนี้บ่ได้ก่อเลยนะครับผม นี่บ่ได้ก่อเลย นี่คลิปแบบนี่เลยครับ บ่ได้ก่อให้เร็วให้หยังเลยครับผม ลุ้นกันครับ รอชมกันพี่น้องว่าสิเป็นแบบใด นั่งก่อน นั่งเกา มาลุ้นนำกัน ขาเหยียบแล้วพี่น้อง ขาเหยียบกับเหล็กแล้ว อุ้ย ยังครับ ยัง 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 ลีลาขนาดเลยครับผม ลีลาจัดเลยครับ ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อครับผม ลุ้นกันต่อ กดโตกะปูพี่น้อง กดโตกะปูแล้ว เรียบร้อยบ่ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เสร็จบักกอกดอง ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม เจอกันคลิปหน้าผม สำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ